คู่หูคู่ด่านกับขวัญใจจ่า Isuzu D-Max ปี 2021 1.9 Blue Power ค่ะสำหรับคันนี้เป็นรุ่น S นะคะ เครื่อง 1,900 cc ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดสุดๆ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 จัดทรงมาแบบหล่อเลย มีสติกเกอร์มาด้วย ใครชอบก็เอานะ ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวแกะออกให้ รถที่ได้รับความนิยมสำหรับวัยรุ่นนะคะ ต้องเป็นรุ่นนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ สงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงไม่มี แม็กไลเนอร์ วัยรุ่นเขาไม่ใส่กันค่ะแม็กไลเนอร์ใครที่ไปเจอแม็กไลเนอร์แสดงว่าเป็นรถของคนแก่แล้ว คันนี้นะคะเป็นรุ่น DDI เครื่อง 1.9 แรงเร็วและประหยัดไม่ต้องห่วงเลยใครจะขับ100กว่าซิ่งได้ค่ะคันนี้ล้อล้นมานิดนึงนะคะ ขับผ่านด่านได้สบายฉิว เต่ารับประกันได้เลยจ่าไม่เรียกแน่นอน แต่งท่อล้อซิ่งเสียงเพราะ รถบ้านไมล์น้อย 38,000 โล เบาะหน้านั่งได้คนตัวใหญ่นั่งดี เบาะหลังขนของได้ จะนอนก็ได้จะนั่งก็ได้ เบาะกว้างนั่งสบาย เครื่อง 1.9 อยากขับเท่าไหร่ก็จัดจะประหยัดไปทำไม เครื่องแต่งมานิดหน่อยเอาไว้อ่อยคุณจ่ากับราคาเบาๆ 479,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 8,500 บาท ผ่อนถูกกับป้ายแดง Isuzu Blue Power 1.9 รุ่น S ปี 2021 กับเซลล์ลูกเต๋า 0811550400 อยากได้ก็จัดประหยัดทำไม